รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับในหัวข้อปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเราจะจับเจ้าเรือนอริมรณะและวินาศสำหรับ FC ที่เพิ่งฟัง ครั้งแรกนะครับก็อาจจะตกใจว่าคำพยากรณ์ทำไมรู้สึกไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะฮะที่มันไม่ดีก็เพราะว่าเราเอาภพเรือนร้ายๆนะครับมาให้ระมัดระวังตัวเท่านั้นเองนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมเราด้วยนะครับว่าดาวที่สัมพันธ์เนี่ยให้คุณอะไรยังไงนะอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะอ่ะเรามาดูกันนะครับ นะในเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาเราเนี่ยดาวพระอังคารเดิน2ราศีนะครับก็คือตัวเราเองเนี่ยก็คือชาวราศีเมษเนาะดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่19เนี่ยเรายังคงอยู่นะครับในภพพันธุนะครับนะในราศีกรกฎแล้วเราก็จะไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับเอาละตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราดูซิว่าดาวอริมรณะวินาศนะครับสัมพันธ์อะไรบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็คือดาวพระพุธ ตอนนี้ดาวพระพุธเนี่ยจะสัมพันธ์กับแค่ดาวพระอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับนะเอาละเราดูภพเรือนก่อนดาวเจ้าเรือนอรินะครับวันที่2จนถึงวันที่19นะครับจะอยู่ในเรือนของสหชะนะเราก็ต้องอ่านว่านะอริสหชะคำว่าอริสหชะเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองนะครับมีเกณฑ์นะที่จะผิดใจนะครับถ้าเอาแบบมุมแคบๆเลยอาจผิดใจกับพี่น้องนะครับเพื่อนบ้านคนในหมู่บ้านเอาแบบแคบๆนะครับถ้าโตขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะผิดใจหรืออาจจะ ที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือคนที่ สนิทคุ้นเคยมาก่อนแต่ถ้าเป็นมวลใหญ่ๆเลยก็คือในเรื่องของ คนหมู่มากนะทัศนคติทางด้านของสังคมมุมมองความคิดอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะบางครั้งอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับแล้วดาวเจ้าเรือนอริยังกุมนะครับกับดาวพระอาทิตย์นะครับนะ ดาวพระอาทิตย์เองเป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าความคึกคะนองบุตรบริวารลูกน้องนะครับนะผู้ใต้บังคับบัญชานะเราเองมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับนะกับคนหมู่มากนะครับเพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยอาจจะไปทำอะไรที่มัน ประมาทเลินเล่อหรือคึกคะนองนะจนทำให้คนเขาตำหนิติเตียนอะไรประมาณนี้นะบางคนเนี่ยเป็นเซียนคีย์บอร์ดนะบางทีไปพิมพ์ อะไรที่มันกระทบกระเทือนบางสิ่งบางอย่างก็จะถูกทัวร์ลงอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะคำว่าปุตตะแปลว่าความคึกคะนองได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองไปในลักษณะภาพรวมหรือคนใหญ่ๆเยอะๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์นะครับนะที่บุตรหลานนะครับหรือลูกหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ยนะครับนะไปก่อเรื่องก่อราวกับสังคม นะครับหรือคนหมู่มากนะครับทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาได้ไอ้ส่วนเนี้ยเราจะต้องปรามนิดนึงนะครับนะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกิด เหตุต่างๆนะ คือตามความหมายภพเรือนเนี่ยเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสหชะนี้ดีนะคือการเข้าหาสังคมนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอริแต่อย่าลืมนะว่าอริที่เป็นเกษตรเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมได้ นะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวปุ๊บแล้วเรามีสติดึงขึ้นมาปุ๊บ ปัญหาต่างๆสามารถเคลียร์ได้เจรจาได้นะนี่คือข้อดีของดาวที่เป็นเกษตรนะแต่ไอ้ส่วนที่ต้องระมัดระวังเราก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ว่ามุมที่มันจะดีเนี่ยมันมีมากกว่านะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็จะย้ายเข้ามานะครับในวันที่20นะนี่เลยดาวพระพุธนะจะย้ายเข้ามาในวันที่20นะครับเวลา 8:05 น.นะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายมาก่อนในวันที่17นะครับนะเวลา 02:28 น.ก็เหมือนเดิมอันเนี้ยไปแสดงผลอยู่ในเรือนพันธุคำว่าอริพันธุก็คือว่ามีความขัดแย้งกับคนในบ้านนะครับนะคนในครอบครัว นะถ้าเป็นในมุมที่มันใหญ่หน่อยก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวในเรื่องของ พันธุก็คือบ้าน รถซ่อมบ้านซ่อมรถหรือของใช้ในบ้านชำรุดเสียหายนะครับหรือเราอาจจะต้องมีเกณฑ์ไปช่วยเหลือไป support หรือไปดูแลคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับหรือมีเรื่องหรือมีข่าวนะอะไรเกี่ยวเครือญาติวงศาคณาญาติอะไรต่างๆนะอันตรงเนี้ยมันมีเกณฑ์อยู่ นะครับผม นะและสำหรับคนที่นะครับนะดาวเจ้าเรือนปุตตะไปพันธุเนี่ยคือกำลังคิดที่จะเขาเรียกมีบ้านใหม่มีรถใหม่หรืออะไรเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของเอกสารนิดนึงสัญญานิดนึงนะครับเพราะว่าอริเนี่ยมันแปลว่าบริการ take care หรืออุปสรรคหรือเหนื่อยยากนะครับนิดนึงนะให้เราลองเช็คลองอะไรตรวจบางทีมีเอกสารอะไรเราก็ดูให้ดีนะครับนะเรื่องดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับนะก็ป้องกันตรงนี้ก็น่าที่จะโอเคนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นะแล้วก็ยังมีดาวที่เล็งกับดาวพระเสาร์นิดนึงนะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนอริ นะครับเวลาเล็งนะกับดาวพระเสาร์เองเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับบางช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องยุ่งๆในบ้านนะครับหรือในอาคารบ้านเรือนนะครับสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เราบริหาร นะครับให้ดีนิดนึงแต่ว่าด้วยดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยผมมองว่า มันอาจจะเข้ามาให้เราจุกจิกวุ่นวายใจเท่านั้นเองให้เรารับรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะแต่ก็มองว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็คือดาวพระอังคารเนาะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารเนี่ยนะครับท่านจะอยู่ในราศีกรกฎเขาเรียกว่ามรณะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะถ้าเกิดเราดูในเรื่องของครอบครัวเราก่อนนะมีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่ นะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะไม่สบายก็ได้นะครับหรือมีเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะท่านอาจจะมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับได้ นะครับแล้วต้องระมัดระวังนิดนึงเวลามรณะไปพันธุเนี่ยเขาให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุยวดยานพาหนะนะครับนะหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับนะก็ต้องระวังไว้ส่วนหนึ่งนะครับนะแล้วเราก็ต้องบอกว่าดาวอังคารเล็งกับดาวพระเสาร์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูหนัก นิดนึงนะครับนะมันอาจจะมีการกระทบกระเทือนถึงเรื่องของการงานบ้างนะครับในบางเรื่องนะก็อยากจะให้เราระมัดระวังนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปแสดงเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าอาคารบ้านเรือนสถานที่ได้ นะครับเล็งกับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็เท่ากับว่าการงานหรืออะไรของเราอาจจะมีเรื่องให้เราเครียดหรือมีเรื่องให้วิตกกังวลหรือมีการ เราเองเนี่ยมีการที่จะย้ายนะอาจจะย้ายที่ทำงาน นะครับไปหรือไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะต่างจังหวัดนะครับหรือได้รับงานมอบหมายอะไรที่มันหินหรือมันยากๆหรือจะต้องเข้าไปทำสิ่งที่มันเสียหายแล้วให้มันกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นความรับผิดชอบที่มันลำบากขึ้นอันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับนะแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยยังกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ นะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะดาวเจ้าเรือน กัมมะเนี่ยเวลา โทษทีฮะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับนะเวลาไปกุมกับดาวเจ้าเรือนมรณะ นะมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าเรื่องสุขภาพนะครับนะของคู่ครองนะ หรือมีเกณฑ์เศร้าโศกเสียใจที่มีสาเหตุนะครับมาจากคู่ครองด้วยนะทำให้เสียเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยมาทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับนะก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้เช่นกันนะ แล้วดาวเนี่ยนะถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะมีอยู่ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่19นะครับเพราะว่าเล็งกับดาวพระเสาร์เนี่ยเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับถ้ายังไงก็นะครับก็ประคับประคองกันไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักอะไรต่างๆนะเพราะว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุนอยู่แล้วนะครับนะอะไรประมาณนี้เอาละหลังจากนั้นนะครับนะก็วันที่20นะครับก็จะย้ายเข้ามานะครับในราศีสิงห์ นะครับเวลา 16:27 น.นะครับส่วนดาวพระศุกร์ก็ย้ายตามมาเหมือนกัน นะครับมาตอนตี 3:02 น.นะในวันที่20เหมือนกัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็ ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินและคู่ครองไปแสดงผลในเรือนของปุตตะนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะมีแฟนอะไรก็ สำหรับบางคนนะแฟนอาจจะมีการติดในเรื่องของอบายมุขนะครับการพนันอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังต้องคอยเตือนแหละนะครับเพราะว่าในภพปุตตะเนี่ยมันแปลว่าความคึกคะนองได้หรือเกี่ยวเรื่องของการลงทุนบางคนนะไปลงทุนนู่นนี่แล้วมันใช้เงินจำนวนมากนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงแต่มุมได้มันก็มีอ่ะมันใช่ว่ามันจะไม่ได้เพราะว่าดาวพฤหัสท่านเล็งอยู่อ่ะถ้าเราใช้ความรู้ความสามารถนะ ก็สามารถที่ผมก็มองว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เช่นกันนะก็มันท่านเป็นดาวเจ้าเรือน2เรือนนะเป็นทั้งตัวเราเองด้วยเป็นทั้งเจ้าเรือนมรณะเนาะนะเวลาดาวเจ้าเรือน การเงินเนี่ยเล็งกับดาวเจ้าเรือนขอโทษทีฮะ ไปเล็งกับดาวพฤหัสในแสดงเรือนลาภะเนี่ยแปลว่าความรู้ความสามารถหรือความชำนาญการของเราเนี่ยทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นะจริงๆมุมดาวที่เล็งกันตรงนี้ถือว่าเป็นมุมดาวที่ดี นะครับเป็นมุมดาวที่ดีที่เราสามารถที่จะประกอบการหรือทำอะไรก็ได้ให้เงินทองงอกเงยเนี่ยมีเกณฑ์อยู่นะแต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะถ้าเราวางแผนผิดพลาดนะครับหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่รอบคอบไม่ละเอียดเนี่ยมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่จะทำให้เราเสียหายได้เช่นกันเกี่ยวเรื่องของการเงินคู่ครองและก็ลาภผลนะครับผมนะเอาล่ะ ดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับวินาศวิ่งมาไหนวินาศวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะนะวินาศก็แปลว่าความเสียหายล้มละลายนะครับผิดหวังนะผิดหวังเรื่องอะไรก็ผิดหวังเกี่ยวเรื่องของ สิ่งที่เราปรารถนานะเพราะลาภะก็แปลว่าสิ่งที่เราปรารถนาหรือแปลว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ก็ได้ นะครับพอวินาศวิ่งเข้ามาก็เป็นให้เราระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้ที่เราพึงจะได้ที่เราคิดว่ามันจะได้นะครับมันอาจจะมีการติดขัดบ้างหรืออะไรบ้างนะเราก็พยายามอย่าหัวร้อนนะก็ค่อยๆใช้สติค่อยๆคิดไปนะครับว่ามันจะทำอะไรที่มันจะสามารถที่จะทำให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับดาวเองถึงจะเป็นวินาศก็เถอะนะครับนะแต่ก็อยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านมาจากสุภะด้วยสุภะลาภะก็คือเรามีโอกาสได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบหมายงานแต่ถ้าเราโชว์ฟอร์มนะครับหรือเราทำได้ไม่ดีเนี่ยความวินาศก็มาเหมือนกันนะก็ดูว่าแล้วเนี่ยเราได้รับมอบหมายให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการเงินคู่ครองนะครับนะ ถ้าเราทำดีเนี่ยเราก็จะได้รับการโปรโมทช่วยเหลือเลื่อนตำแหน่งแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ดีบางทีมันถูกตำหนิได้อันนี้มีเกณฑ์นะครับนะแต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับดีกว่าเสียนะครับนะก็ไอ้ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังนะครับอ่ะนะครับเอาละนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะฮะท่านใดถูกใจขอความกรุณากดเลข5เลข9เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำให้ YouTube เห็นการตอบโต้นะครับนะก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะเพราะช่องเนี่ยก็เหมือนจะถูกปิดกั้นอยู่นะครับในการมองเห็นนะอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเก่งแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ